พาพี่น้องไปหาหน่อไม้เด้อ บัดนี้พี่น้องเด้อ ป้าแพรไม่เคยถ่ายแบบนี้จักเทื่อเลยค่ะพี่น้อง นี่นะเบิ่งแน่ <laughs> แพรไม่เคยถ่ายหน้าเคิร์ฟบัดนี้ เฮาเซาก็ถ่ายเทื่อแรกจ้ะนี่นะ จักน่ะเป็นอะไรพี่น้องเอ้ย จักน่ะเป็นตาเบิ่งหรือบ่ ป้าแพรสิพาพี่น้องไปหาหน่อไม้ไปเด้อ ลุงเพิ่นตัดหญ้าสวนยางค่ะ ไม่ทันได้แล้วค่ะพี่น้องค่ะ ก็ได้ครึ่งหนึ่งค่ะ ก็ได้ครึ่งเดียวค่ะ เป็นอะไรพี่น้อง หน้าบานท้อกระดงบ่พี่น้อง <laughs> หน้าบานท้อกระดงพี่น้องเอ้ย เบิ่งแดนนะ ป่าข่าป้าแพรค่ะพี่น้องนะ ป่าข่าจ้า ข่าก็มีค่อยได้ลกกระดอค่ะพี่น้อง มาเพิ่นก็เยย อย่าแก่มาละค่ะ เพราะว่าป้าก็อยู่แต่ฝั่งพุ้นเนาะ ก็ลกไปกินอยู่สองสามเทื่อค่ะพี่น้อง <laughs> หน้าบานท้อกระดงพี่น้องเอ้ย มันเห็นรายละเอียดค่ะพี่น้อง ป้าก็มีค่อยได้อย่าถ่ายให้เบิ่งกระดอค่ะ เทื่อแรก เทื่อแรกจ้ะ นี่นะที่ป้าหันกล้องมาเซอเจ้าของนะคะ ป่าข่าก็ดี ป้าก็มีถนัดถ่ายแบบนี้กระดอได้ค่ะพี่น้อง จักมันเป็นตาเบิ่งหรือไม่เป็นตาเบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย นู่นป่าหรือไม้กะ ป่ากะ อันนี้กับป่าข่าป้าค่ะพี่น้องนี่นะ ป่าข่าข้างนี้กับแม่นผู้เดียวค่ะพี่น้อง เอาเดี๋ยวป้าหันกล้องไปทางพุ้นเนาะบัดนี้เนาะ ป้าสิไปหาหน่อไม้แล้วเด้อจ้ะบัดนี้นะ หาหน่อไม้กินสูง หน่อไม้ก็ออกหลายแล้วค่ะ ช่วงนี้นะจ้ะ ไม้ไผ่บ้านก็เริ่มออกละ โอ้ย เอาเดี๋ยว ป้าสิไปสับหน่อไม้ เพราะว่าลุงไปหาใบยะนางให้ป้าค่ะพี่น้อง อย่างเดียว เดียว นี่ป้าจ้ะ เดียวน้อยๆ นี่ป้าฮอดกอหน่อไม้เลยเด้อพี่น้องเด้อ นี่นะ เนี่ย กำลังออกค่ะพี่น้อง มึงเด้อ อันนี้ก็ริมห้วยค่ะ เพิ่นติดห้วยค่ะ ป้าเอามาปลูกไว้ริมห้วยค่ะพี่น้อง นี่นะ ริมห้วย นี่พี่น้อง ขโมขโม นังเขา นังที่จูนจกอยู่ค่ะ บ้านป้าก็สิว่าเป็นแบบนี้แหละค่ะพี่น้อง นี่ มาเด้อพี่น้อง เพื่อจะได้หน่อไม้กิน มาเอาเด้อ มาเอานำป้าเด้อ นี่ อันนี้ก็กำลังยาว ป้ายังไม่ทันได้เสิร์ฟปุ๋ยค่ะ ปีนี้นะ ป้าไม่ทันได้เอาปุ๋ยมาหว่านเสิร์ฟค่ะพี่น้อง นะ สองหน่อนะคะพี่น้อง ถ้าว่าบ้านป้าเพนะฮ้องโดงค่ะพี่น้อง สองโดง สองโดงก็คือสองหน่อค่ะพี่น้อง ดวง ดวง โดงค่ะ ผู้ไทยค่ะ นี่ค่ะ อุ้ย ไปเอ็ดนั่นเลยกินกะแซ่บค่ะนี่นะ ป้าเฮาก็เมือซุปเทื่อนึงค่ะพี่น้องนี่ ซุปเอ็ดหมกกินบ่ เดี๋ยวสิเอ็ดหมกหน่อไม้แบบผู้ไทยให้เบิ่งเด้อค่ะพี่น้องเด้อ จะหมกหรือจะต้มหรือจะเผาแฮงแซ่บค่ะพี่น้อง ถ้าเราได้เผาก่อนนะ โอ้ นั่นก็รากยาวมีมือพี่น้องเอ้ย เพิ่นเด้นะ ยาวแล้วค่ะ นั่นนะ สองกอ เดี๋ยวไปเบิ่ง ป้าเพพาไปเบิ่งคือๆ นะพี่น้องเด้อ ไปดูใกล้ๆ ค่ะ เนี่ยพี่น้อง นี่กะกำลังยาวค่ะพี่น้อง กำลังยาวค่ะ นี่หน่อเพิ่นน่ะกะปั้มอยู่ค่ะพี่น้องนี่นะ แฮงฝนตกนี่นะ เฮามาหว่านปุ๋ยได้นะ แฮงหน่อหลายเด้อค่ะพี่น้องนี่นะ เฮาต้องตัดออก เพราะว่าเพิ่นมีหื้อเอาไว้หลายกะโดค่ะพี่น้องนี่นะ เบิ่งในหน่อนี่นะ ป้าว่าสิเอามือฝากเพิ่นพร้อมค่ะมื้อนี้นะ นี่หน่อข้างนี่ค่ะพี่น้อง นี่ เผากำลังคักแล้วซ้ำนี่นะจ๊ะพี่น้อง ไม่รู้จะทำเมนูอะไรกินพี่น้องเอ้ย มื้อนี้นะ มื้อน้ำมือซุปก็แซ่บแซ่บค่ะพี่น้องนี่นะ มะนาวน้อยบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะ ซุปนะ เลอะซอยแน่พี่น้องเอ้ย เอาหน่อเลย เอาหน่อไหนดีคะ หน่อนี้ หรือว่าหน่อนี้ หน่อนี้มีเอาบ่ ว่าคือมันยึดตะฝั่งซะบ่ เพราะว่าป้ากันไอ้น้ำเซาะนะจ้ะพี่น้อง ยามน้ำมาน้ำหลากเพิ่นนี่ ท่วมหมดได้บางเทื่อกันนี่นะจ้ะ จนกอเพิ่นงวยให้พี่น้อง น้ำมาแฮงปีกายนี่เพิ่นท่วมหมดนะ มื้อนี้นะ สวนมันเพิ่นก็ท่วมจังว่าหลายจ้ะ ข้างนี้ก็เป็นสวนมันเพิ่นค่ะพี่น้อง สวนมันค่ะ มันสำปะหลัง น้ำพี่น้องเนี่ยเห็นบ่ ติดโฮมอี ริมห้วยค่ะ ป้าว่าสิปุย้ายไปสุดริมห้วยอยู่ค่ะพี่น้อง แต่ว่ามันผัดงำยาง จะอยู่คือยาง ป้าก็ว่าสิปุอยู่ค่ะ แล้วตัดปลายมันลงบ่วะ เอาส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวมาเลอะหลุมไม้กับป้าเพค่ะ ได้ละบ่ ได้นึกเจอแล้วบ่พี่น้องเอ้ย เอาหน่อเลย เอาส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ จักสั่นสะเทือนหรือบ่พี่น้องเด้อ ป้าว่าละฟันคือพี่น้องเบิ่งค่ะนี่นะ เอาหน่อนี้เนาะพี่น้องเนาะ แน่ จักแก่จักอ่อน ป้ามาผู้เดียวค่ะพี่น้อง ดัน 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 ซอยดันค่ะพี่น้อง ไอ้อะ ได้แล้วค่ะ หนึ่งหน่อค่ะ โอ้ย มดกะ ไอ้ยา ตัวนี้หน่องามค่ะพี่น้องนี่ สวยมากเลยค่ะ เตรียมจะฟันอีกแล้วค่ะ หนึ่ง สอง ลงเลิกหมดแล้วพี่น้อง ว่าสะเทือนบ่พี่น้องเอ้ย ขอบเยอะพี่น้องได้เห็นนำ ดันค่ะ ดันค่ะ โอ้ ได้แล้วค่ะ ได้แล้วค่ะ เรียบร้อย เรียบร้อยแล้วค่ะ เก็บลงไปเลย หน่อเริ่มเลยค่ะ เอาแค่นี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวนี้ป้าก็ขอไปเปาะแล้วค่ะ แบบนี้นะ แค่นี้ก่อนนะคะ ยุงก็เริ่มกัดป้าแล้วค่ะพี่น้อง เอาส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ นี่ ได้เรียบร้อยแล้วค่ะ สองหน่อ เอาสองหน่อก็พอเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่ามันหน่อใหญ่ค่ะพี่น้อง เดี๋ยวป้าสิไปแบ่งเพิ่นพร้อมหน่อหนึ่งค่ะพี่น้อง ป้าสิไปแบ่งเพิ่นจะลามพร้อมหน่อหนึ่งค่ะ ป้าเข้าไปกินหน่อหนึ่ง เพราะว่าป้ามาซุมื้อค่ะพี่น้อง กินสดๆ จะอร่อยกว่าค่ะ เอาส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ยุงก็เริ่มกัดป้าอีกแล้วค่ะ แค่นี้ก่อนนะคะ ได้แล้วค่ะ สองหน่อค่ะ หน่อนี่มีแต่เปาะค่ะ ว่าจะไปให้เพิ่น เดี๋ยวหาที่เพิ่นทันได้มาตะหน้า อย่ามันแข็งค่ะ ได้แล้วค่ะ สวยๆ ค่ะ กินหน่อไม้นำประเภทเด้อพี่น้อง อาจจะไปซุปเนาะ พ่อลุงเนาะ
ครับผม
เพราะว่าซุปวันนั้นก็อร่อยมากๆ เลยค่ะ กินซุปหน่อไม้นำประเภทเด้อพี่น้องเด้อ ใบยะนางข้นๆ ค่ะ เครื่องเยอะๆ สมุนไพรแบบเก็บสดๆ แล้วก็เสิร์ฟค่ะพี่น้อง อร่อย แค่นี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ยุงกัดไปเพียแล้วค่ะพี่น้อง แค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ